นี่ เห็นในอัคนีบ้างไหม
ไม่เห็นครับ
อ๋อ หายไปไหนของเขานะ
ไอ้อัคนีมันไม่อยู่หรอกครับคุณหนู
แล้วนายรู้เหรอ ว่าเขาอยู่ไหน
มันไปทำธุระให้นายที่กรุงเทพ อะไรครับ นี่มันไม่ไปจูบลาคุณหนูก่อนนะ เป็นแฟนกันภาษาอะไร
ไม่ใช่เรื่องของแก
เดี๋ยวสิครับคุณหนู คุณหนูไม่คิดถึงไอ้วงบ้างหรอ เมื่อก่อนเนี้ยใครกัน ที่คอยรับใช้ ปกป้อง ไม่ว่าคุณหนูอยากได้อะไร ไอ้วงทำให้ทุกอย่าง มีแค่ดาวกับเดือนเท่านั้นแหละ ที่วงหาให้ไม่ได้
มันน้ำเลิกบุญคุณอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ โอ๊ยปล่อยฉันเลยปล่อยฉัน ปล่อยแล้วมันจะไกลป้าปล่อยฉันเลยนะ โอ๊ย แกไม่มีสิทธิ์มาแตะเนื้อต้องตัวของฉันถ้าฉันไม่อนุญาต กำใส่กะลาหัวแกไว้
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่